สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่องนิด DUMP TRUCK THAILAND นะ สวัสดีไปยัง FC แล้วก็ทีมงาน ทุกคน วันนี้อยู่กับ ดัมกรีนนะฮะจะไปดูว่านี่ หลังปีใหม่ เจ้าเขียวมรกตนี่เขามีอะไรมั่งฮะ โน่นนะเห็นอะไรแวบๆฮะ ก็เขาใส่มาหลายเป็นอาทิตย์ละมั้ง เดี๋ยวจะพาไปดูฮะว่า เขาใส่ไว้เพื่ออะไรตัวนั้นฮะไอ้แวบๆตรงที่บันไดนะมันมีประโยชน์อะไรมั่งฮะ ก็เห็นอยู่หลายทีมงานนะที่เขาใส่นะ ส่วนมากก็จะเป็นที่วางรองเท้าแล้วก็เป็นขวดน้ำนะฮะ เผื่อเอาไว้เติมหม้อน้ำหรือว่าเอาไว้ล้างไม้ล้างมือฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อะไรที่มันไม่จำเป็นฮะอย่างพวกรองเท้าอะไรก็จะไว้ด้านนอกฮะ มันก็จะไม่สร้างฝุ่นนะ พวกเศษดินเศษ อะไรที่มันสกปรกสกปรกอ่ะก็จะอยู่ด้านนอกฮะ เดี๋ยวพาไปดูฮะว่ามันมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงฮะ ไปกันเลย นี่ฮะ ถ้ามันสั่นๆก็ต้องขออภัยนะฮะ นี่บ่อลูกนี้เป็นบ่อลูกรังนะฮะ ลูกรังร้วนๆ <laughs> โอ้โหรินพันเลย เดี๋ยว นี่ฮะ ที่ เขาเรียกว่าอะไร บักเก็ตยี่ ตะกร้าฮะตะกร้าสำหรับวางรองเท้าหรือว่าขวดน้ำฮะ ไม่ใช่ว่าทำมาเพื่อความเท่สวยงามนะมันได้หลายอย่างฮะ หนึ่งประโยชน์ของมันก็มีฮะ อย่างเวลาเราลงมาข้างล่างนะมีรองเท้าที่ติดพวกเศษดินเศษใบไม้ฮะ แล้วก็จะวางรองเท้า ไว้บริเวณนี้ด้านนอกฮะห้องเก๋งหรือว่าโดยสารจะได้ดูสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดง่าย อ่ะมันมีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ได้ความสวยงามด้วยว่านี้ฮะ โอ้โห เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห นี่ฮะ เดี๋ยว ลูกรังก็ นี่ฮะเป็นเม็ดๆนี่ ก็จะมีทั้งสีแดงอ่ะสีแดงก็สวยงามฮะ แล้วก็สีขาว เป็นชั้นประมาณสัก2 เมตรนะลูกรังเรา ถือว่า ใครที่สั่งดินบ่อเนี่ยถือว่าคุ้มฮะ แต่ราคามิตรภาพย่อมเยา นะฮะ ก็วันนี้ก็จะเก็บงานให้มันเรียบร้อยให้มันเสร็จแล้วจะได้ย้าย ไปทำที่อื่นนะฮะ เพราะว่าบ่อลูกนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็จะพูดมาถึงตะกร้าก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็ว่าเราลงทะเลนะฮะ เรื่องวันนี้ก็นู่นฮะพูดถึงตะกร้าที่วางรองเท้าฮะ ที่ใส่ฮะถามว่าจำเป็นไหมฮะ บางท่านนะฮะก็บอกว่าไม่จำเป็นหรอก ที่วางรองเท้า แต่มันก็หลายมุมมองนะ การคิดก็มีความแตกต่างกันไปฮะ ที่ใส่มันก็มีประโยชน์ของมันอยู่นะฮะแต่ราคาก็ ค่อนข้างที่จะสูงนะเพราะว่า มันเป็นสเตนเลสนะฮะเป็นงานสร้างเป็นสเตนเลส รูปร่างลักษณะก็ดูสวยงามแล้วก็ เข้าทรงนะฮะกับรถแมคโครนะ บางท่านก็อาจจะสั่งทำจากเหล็กนะบางท่านก็เป็นเลสเลย เพื่ออนาคตมันจะได้กันสนิมแบบนานๆหน่อย เพราะว่า ลักษณะการใช้งานนะฮะมันอยู่ด้านนอกนะ มันอาจจะถูกพวกความชื้นถูกน้ำแล้วก็สิ่งสกปรกตลอดเวลา เวลาเราล้างนะหรือว่าทำความสะอาดนี่ มันจะได้ง่ายต่อการดูแลนะฮะ แล้วก็น่าจะคงทนอยู่อีกนาน ภาพก็จะมืดๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าวันนี้แดดไม่มีเลยฮะไม่มีส่งมาถึงเลย เดี๋ยวนู่นฮะ มันยังสตุมฮะไอสว่างน้อยๆอยู่บนฟ้านู่นฮะวันนี้เย็นทั้งวันแน่นอนเลย แต่ผมก็แปลกใจทำไมมันดูมืดๆจังวันนี้ ยะ จานกบกดที่มีการ กระดกฝาหลังให้ด้วย ไอ้นกแก้วมันไม่งับอ่ะอาจจะตูดระเบิดนะฮะ อันนี้ถ้าเป็นดินที่มันเปียกๆนะโอ้ งานเข้าเลยนะ คันหลังนี่ลื่นเลยฮะ วิ่งกันอยู่4คันครับวันนี้ทีมงานมีแค่นี้แหละฮะ แต่อนาคตก็ไม่แน่ฮะอาจจะมาเพิ่มอีกสักคันหนึ่ง แต่ก็ต้องดู การตัดสินใจของ คนที่มีอำนาจนะฮะในการเลือกคนที่จะเข้ามาร่วมทีมนะ เราก็อยากจะให้ทีมงานมาร่วมมาช่วยกันนี่แหละฮะแต่บางครั้งก็ ต้องดูหลายๆอย่าง คนที่จะมาทำด้วยนี่ต้อง รับเงื่อนไขของทีมงานได้นะฮะ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งโอ้ระเบิดอีกแล้ว <laughs> จานกบเซ็งเลยฮะนกแก้วมันเหลือน้อยฮะเวลาเอียงเอียงหรืออะไรเนี่ยมันก็จะ แบบนี้แหละฮะตูมเลย นั่นแหละ นะ ระเบิดตูดระเบิดตูดเลยฮะ เดี๋ยวก็ดูตอนออกตัวนะ ท้ายมันก็จะนู่นละราดดินเหมือนเทราดเลย จะเสร็จแล้วครับวันนี้เก็บงานแล้ว ก็จะเก็บบ่อเรื่องนี้ให้มันแล้วเสร็จ เจ้าของก็จะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ฮะจะปลูกต้นไม้ปลูกทุเรียนละมุดมังคุดลำไยมะเฟืองมะไฟอะไรก็ปลูกไปฮะ เพราะว่าบ่อตรงนี้ถ้าเก็บแล้วเสร็จก็จะกักเก็บน้ำนะเห็นไหมน้ำมันออกตลอดเลยฮะ นี่ น้ำน่าจะใสปิ้งฮะเพราะว่าดินนี่เป็นดินกรวดนะฮะดินกรวด ดินเหนียว ปนนะ ก็น่าจะเก็บกับน้ำไว้ได้ในปริมาณหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะทั่วถึงนะบริเวณแปลงที่จะปลูกพวก พืชพวกต้นไม้พวกผลไม้นะน่าจะพอดีฮะ พื้นที่ก็ไม่ถึงไร่นะฮะ เมื่อกี้ก็ออกทะเลไปแล้วฮะ ว่าจะถ่ายว่าปีใหม่นี้เจ้าเขียวมรกตก็มีอะไรมั่งฮะนู่นฮะ ราวบันได ไอ้ตะกร้าที่วางของใส่ของนู่นแหละฮะ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูให้ชมกัน ก็น่าจะมีเกือบทุกทีมงานแล้วฮะ ก็ประมาณนี้ฮะปีใหม่ ก็จะมีเรียกว่าอะไรฮะ ก็จะมีสิ่งของมาเติมเต็มนะให้กับรถนะ เติมเต็มอาจจะมีประโยชน์มั่งไม่มีประโยชน์นั่งก็แล้วแต่ฮะดุลพินิจของเจ้าของรถนะฮะ แต่ถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะฮะเพราะว่ามันก็เป็นเงินของเราเนาะไม่ได้ไปขอใครมาฮะ <laughs> ถ้ามีก็ทำฮะ แต่ถ้าไม่มีก็อย่าไปทำเลยมันจะเป็นหนี้เป็นสิน แทนที่จะได้เงินเต็มๆก็ต้องไปนู่นนะไปปรนเปรอไอ้สิ่งที่มันไม่ค่อยจำเป็นนะ แต่บางครั้งบางคนก็พูดปลอบใจตัวเองว่าของมันต้องมีแต่ถ้ามีแล้วเป็นหนี้อย่าไปทำนะมันบัสนบคือครับ <laughs> ก็ช่วย เราเอาเงินตัวนั้นมาดูแลรักษารถดีกว่าเนาะ อะไรที่ทำแล้วมันเกินความจำเป็นก็พยายามหักห้ามใจตัวเองนิดนึงฮะ <laughs> ทำแล้วหมดตังค์ทำแล้วเป็นหนี้เนี่ยโอ้ มันบ่คือฮะ ไปฮะเดี๋ยวคลิปนี้ ก็เดี๋ยวขอลากันเพียงเท่านี้ฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนิด DUMP TRUCK THAILAND ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ